จันทร์เสี้ยว 27 ผู้ใหญ่ตัวเล็กๆ ผมตัวเล็กเพราะยังเป็นเด็ก และจะโตขึ้นเมื่ออายุเท่าพ่อ เมื่อครูมาถึงและสั่งว่า สายแล้วนะ หยิบกระดานชนวนกับหนังสือของเธอมา ผมจะตอบว่า คุณครูไม่ทราบหรือครับ ว่าผมตัวโตเท่าพ่อแล้ว ไม่ต้องเรียนหรอก ครูจะแปลกใจและกล่าวว่า เธอจะเลิกเรียนก็ได้ หากเธอต้องการเช่นนั้น เพราะเป็นผู้ใหญ่แล้ว ผมจะแต่งตัวเดินไปเที่ยวงานออกร้านที่คนแน่นๆ ลุงจะกระหืดกระหอบเข้ามาและบังคับว่า เดี๋ยวเธอได้หลงกันบ้างไอ้หนู ลุงจะจูงไป ผมจะแย้ง ไม่เห็นหรืออย่างไร ลุงครับ ผมโตเท่าพ่อแล้วนะ ผมเที่ยวตามลำพังได้ ลุงจะเห็นด้วย ถูกแล้ว เจ้าไปไหนก็ไปได้ตามใจชอบ เพราะเป็นผู้ใหญ่แล้ว เมื่อแม่กลับจากอาบน้ำ ขณะที่ผมกำลังยื่นเงินให้พี่เลี้ยง เพราะรู้จักวิธีเปิดหีบด้วยลูกกุญแจของผมเอง แม่จะถาม ทำอะไรนี่เจ้าเด็กซุกซน ผมจะแย้ง แม่ครับ ไม่ทราบหรือว่าผมโตเท่าพ่อแล้ว ผมย่อมให้เงินพี่เลี้ยงได้ แม่จะปรารภกับตัวเอง เขาให้เงินใครก็ได้ตามใจชอบ เพราะเป็นผู้ใหญ่แล้ว ระหว่างวันหยุดในเทศกาลบูชาเดือนตุลาคม เมื่อพ่อกลับมาบ้านและคิดว่าผมยังเป็นเด็ก พ่อจะซื้อรองเท้ากับเสื้อไหมตัวเล็กๆจากเมืองมาฝาก ผมจะบอก พ่อครับ เอาไปให้พี่ใส่เถอะ ผมตัวโตเท่าพ่อแล้ว พ่อจะคิดและยอมรับว่า เขาซื้อเสื้อผ้าเองได้ตามใจชอบ เพราะเป็นผู้ใหญ่แล้ว 28 12 นาฬิกา แม่ครับ ผมจะพักการเรียนไว้ก่อนเถอะ ผมอ่านหนังสือมาตลอดเวลาเช้าแล้ว แม่บอกว่าเพิ่ง 12 นาฬิกา เอาล่ะ สมมุติว่าไม่ช้าไปกว่านี้ ทั้งที่ความจริงเป็นเวลา 12 นาฬิกา แต่ผมจะคิดว่าเป็นเวลาบ่ายแล้วไม่ได้หรือ ง่ายเหลือเกินสำหรับผมที่จะวาดภาพว่า ดวงตะวันได้ตกถึงชายทุ่งแล้ว และยายแก่หาปลากำลังเก็บผักข้างสระไปกิน ผมสามารถหลับตาและคิดฝันว่า เงากำลังเข้มขึ้นภายใต้ต้นไม้ และน้ำในสระเป็นสีดำแวววาว ถ้า 12 นาฬิกาปรากฏได้ในตอนกลางคืน ก็ทำไมเล่าเวลากลางคืนจะปรากฏขึ้นบ้างไม่ได้ เมื่อเวลา 12 นาฬิกา 29 นักประพันธ์ แม่บอกกับผมว่าพ่อเขียนหนังสือตั้งหลายเล่ม แต่พ่อเขียนอะไรบ้าง ผมไม่เข้าใจเลย พ่ออ่านให้แม่ฟังตลอดเวลาเย็น แต่แม่รู้ไหมว่าพ่อพูดถึงอะไรบ้าง นิยายที่แม่เล่าให้ฟังสิครับ วิเศษแท้ๆ ผมสงสัยจริงว่าเหตุใดพ่อจึงเขียนอย่างนั้นไม่ได้ พ่อไม่เคยฟังจากแม่ของพ่อ เกี่ยวกับยักษ์ เทพธิดา และเจ้าหญิงหรืออย่างไร หรือว่าพ่อลืมเรื่องเหล่านั้นหมดแล้ว แม่อุ่นอาหารให้ร้อน แต่พ่อเขียนหนังสือเพลินและลืมกิน พ่อสนุกกับการแต่งหนังสือเสมอ ถ้าผมเข้าไปเล่นในห้องของพ่อบ้าง แม่จะตามไปดูว่าเด็กอะไรซนนัก การตั้งหน้าตั้งตาเขียนจะสนุกอย่างไรหนอ เมื่อผมหยิบปากกาหรือดินสอของพ่อ เขียนลงบนสมุดอย่างที่พ่อทำ กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู เหตุใดแม่จึงโมโหด้วยล่ะครับ แม่ไม่เคยปริปากบ่นสักคำเมื่อพ่อเขียน เมื่อพ่อทำกระดาษเสียเป็นกองกอง แม่ครับ ดูเหมือนแม่ไม่เคยเดือดร้อนสักนิด แต่ถ้าผมเอามาพับเรือเล่นแผ่นเดียว แม่กลับเล่นงานว่าลูกเอ๋ย เจ้าชอบสร้างความเดือดร้อนเสียจริง แม่คิดอย่างไรบ้าง เมื่อพ่อทำลายกระดาษแผ่นแล้วแผ่นเล่าด้วยรอยดำๆ เปรอะไปทั้งสองด้าน 30 ไปรษณีย์โฉด ทำไมถึงนั่งเงียบอย่างนั้นบอกผมสิ ฝนกำลังสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ตัวของแม่เปียกไปหมด กระนั้นก็ยังไม่ขยับเขยื้อน แม่ได้ยินเสียงระฆังบอกเวลาบ่าย 4 โมงหรือเปล่า พี่จะกลับจากโรงเรียนแล้ว อะไรเกิดขึ้นครับ แม่ถึงมีอาการผิดไปอย่างนั้น วันนี้ได้รับจดหมายจากพ่อบ้างไหม ผมเห็นบุรุษไปรษณีย์แบกถุงจดหมายสำหรับจ่ายแจกแก่คนแทบทุกคนในหมู่บ้าน แต่เขาต้องเก็บจดหมายของพ่อไว้อ่านเองเป็นแน่ ผมเชื่อว่าบุรุษไปรษณีย์เป็นคนเลวมาก อย่าเป็นทุกข์เป็นร้อนเลย แม่ครับ พรุ่งนี้จะมีตลาดนัดในหมู่บ้านถัดไป แม่บอกให้คนใช้ไปซื้อปากกาและกระดาษมา ผมจะเขียนจดหมายของพ่อหลายๆฉบับ แม่จะไม่พบตัวผิดแม้สักแห่งเดียว ผมจะเขียนจากกอไก่ถึงยอหญิง อ้าวแม่ครับ แม่ยิ้มทำไมนี่ แม่ไม่เชื่อมือผมว่าจะเขียนได้ดีเท่าพ่อ ผมจะตีเส้นบนกระดาษด้วยความประณีต และเขียนอักษรตัวโตๆอย่างสวยงาม เมื่อเขียนจบแม่คิดว่าผมโง่เหมือนพ่อหรือ ที่จะหย่อนลงในถุงของบุรุษไปรษณีย์โหดร้ายคนนั้น ผมจะถือมาส่งแม่ด้วยตัวเองโดยไม่ชักช้า และจะอ่านให้ฟังทีละฉบับ ผมรู้ว่าบุรุษไปรษณีย์ไม่อยากเอาจดหมายดีๆมาส่งแม่หรอก 31 เลือดนักสู้ แม่ครับ มาสมมุติว่าเรากำลังเดินทางไกลกันดีกว่า เรากำลังผ่านชนบทที่แปลกตา และเต็มไปด้วยภัยรอบด้าน แม่นั่งอยู่ในคานหาม ส่วนผมขี่ม้าสีแดงขณะไปข้างๆ ขณะนั้นเป็นเวลาโพล้เพล้ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับหาย ทางน้ำโซราทิคี ซึ่งปรากฏอยู่เบื้องหน้าแลดูขุ่นเป็นโคลน และผืนแผ่นดินก็เปล่าเปลี่ยวกันดาร แม่รู้สึกตื่นผวาและคิดว่า ฉันรู้เลยว่าได้เดินทางมาถึงไหนแล้ว ผมจะปลอบว่า ไม่ต้องตกใจครับแม่ ท้องทุ่งเต็มไปด้วยหนามแหลมของพงหญ้า มีทางเดินขาดขาดแคบแคบตัดผ่าน ไม่เห็นวัวควายสักตัวในท้องทุ่ง มันกลับเข้าคอกในหมู่บ้านหมดแล้ว ทั้งแผ่นดินและท้องฟ้ามืดครึ้ม บอกไม่ได้ว่าเรากำลังเดินทางไปไหน ทันใดนั้นแม่เรียกผม กระซิบถามว่า แสงอะไรวอมแวมอยู่ตรงชายฝั่งนั่น ฉับพลันไอ้มหาโจรแผดเสียงน่าสะพรึงกลัว แล้ววิ่งกรูตรงลงมายังเรา แม่หมอบนิ่งอยู่ในคานหาม สวดภาวนาพึมพำ คนแบกคานหามตัวสั่นงันงก เผ่นลงไปซุกในพงหนาม ผมตะโกนสั่งแม่ว่า อย่ากลัวนะแม่ผมอยู่นี่ ไอ้เหล่าโจรกุมพลองยาวในมือ ผมเผ้าเป็นกระเซิงเต็มตัว มันใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามา ผมตวาด ระวังนะโวยไอ้ระยำ อีกก้าวเดียวพวกมึงจะเป็นศพ มันกู่ก้องอีกครั้ง และดาหน้าเข้ามา แม่ฉวยมือผมไว้แน่น ละหล่ำละลักว่า ลูกเอ๋ยจงเห็นแก่สวรรค์เถิดหนีมันไปเสีย ผมตอบว่าแม่คอยดูผมนิ่งๆ ผมกระตุ้นม้าให้ผลเข้าใส่ แล้วดาบกับโล่ก็กระทบกันฉาดฉะ การต่อสู้มีความดุเดือดยิ่งขึ้น แม่ครับ มันอาจทำให้แม่รู้สึกหนาวสะท้าน เมื่อมองออกมาจากคานหาม พวกมันหลายคนเพ่นกระเจิง และอีกไม่รู้ว่ากี่คนต่อกี่คนถูกสับเป็นท่อนๆ ผมรู้นะว่าแม่กำลังคิดว่า ครั้งนี้ลูกชายของแม่ต้องตายเด็ดขาด แต่ผมควบม้ากลับมาหาแม่ เลือดเปรอะตัวผมไปหมด และรายงานว่า แม่ครับการต่อสู้ยุติแล้ว แม่ออกจากคานหามตรงเข้าจูบผมแล้วกอดประทับกับอก แม่รำพึงกับตัวเองว่าฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีถ้าไม่มีลูกชายช่วยปกป้องไว้ เรื่องเหลวไหลไร้สาระเกิดขึ้นเป็นพันๆครั้ง วันแล้ววันเล่า แล้วเหตุการณ์เช่นนี้จะกลายเป็นจริงบ้างโดยบังเอิญไม่ได้หรือไฉน มันอาจเป็นเหมือนเรื่องราวในหนังสือนิยาย พี่ชายของผมอาจแย้งว่า มันเป็นไปได้อย่างไร ฉันคิดเสมอว่าเจ้าหนูมันบอบบางออกอย่างนั้น ทุกคนในหมู่บ้านจะปรารภด้วยความแปลกใจว่า นี่ไม่ใช่โชคดอกหรือ ที่เจ้าหนูเผอิญอยู่ข้างแม่ของเขา 32 ความสิ้นสุด ถึงเวลาที่ผมจะจากไปแล้ว แม่ครับผมไปละ ในความสลัวแห่งอรุณอันเปล่าเปลี่ยว เมื่อแม่เหยียดแขนเพื่อสัมผัสลูกในเตียงผมจะร้องบอกว่าลูกไม่อยู่หรอก แม่ครับผมจะไปแล้ว ผมจะกลายเป็นกระแสลมรำเพยเพื่อสัมผัสกายแม่ และจะจำแลงเป็นคลื่นน้อยๆเมื่อแม่อาบน้ำเพื่อจูบแล้วจูบอีก ยามราตรีที่ลมแรงเมื่อหยาดฝนหยดลงบนใบไม้ แม่จะได้ยินเสียงกระซิบในเตียงและเสียงหัวเราะของผมกึกก้อง พร้อมกับประกายฟ้าผ่านเข้าทางหน้าต่างห้องแม่ แม่คงนอนลืมตาคิดถึงลูกกระทั่งดึกดื่น ผมจะร้องเพลงกล่อมมาจากกลุ่มดาวว่า หลับเถิดแม่หลับเสียเถิด พร้อมกับแสงเดือน ผมจะย่องเข้ามาเยือนถึงเตียงและนอนแผ่ลงบนทรวงขณะแม่หลับสนิท ผมจะแปลงเป็นความฝันเล็ดลอดผ่านเข้าทางเปลือกตาซึ่งเผยอน้อยๆ ล่วงลึกลงสู่ก้นบึ้งแห่งความหลับของแม่ ครั้นเมื่อแม่ตื่นและเหลียวไปรอบๆด้วยอาการตกใจ ผมจะเผ่นเข้าแฝงความมืดเหมือนตัวหิ่งห้อย ยามเทศกาลบูชาเด็กๆแถวละแวกบ้านจะพากันมาเล่นรอบๆบ้านเรา ผมจะสลายตัวแทรกผสานกับเสียงปี่ดังแจ้วแจ้วกลางใจแม่ตลอดวัน ป้าจะมาพร้อมกับของขวัญและถามว่าเจ้าหนูของเราอยู่ไหนละน้อง แม่จะตอบแผ่วๆว่าเขาอยู่ในแก้วตาในร่างกายและในวิญญาณของฉันเอง 33 เสียงเรียก เธอจากไปในคืนอันมืดมิด ขณะที่คนอื่นๆหลับสนิท คืนนี้ก็มืดเช่นเดียวกัน ฉันเรียกเธอออกไปว่า กลับมาเถอะลูกพ่อ โลกกำลังหลับ ไม่มีใครรู้หรอกหากหนูจะกลับมาเพียงชั่วครู่ ขณะที่ดาวเพลินมองดูดาวด้วยกันอยู่ เธอจากไปขณะที่หมู่ไม้เพิ่งแตกช่อ และฤดูใบไม้ผลิเพิ่งเริ่มต้น ขณะนี้ดอกไม้เหล่านั้นบานสะพรั่ง ฉันเรียกเธอออกไปว่า กลับมาเถอะลูกพ่อ พวกเด็กๆเก็บดอกไม้แล้วก็โปรยเกลื่อนกาด ไม่มีใครรู้หรอก หากหนูจะหยิบดอกไม้เล็กๆไปสักดอกหนึ่ง ผู้ซึ่งเคยเล่นเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ก็ยังเล่นอยู่ ชีวิตช่างเป็นสิ่งเหลือเฟืออะไรอย่างนั้น ฉันฟังเสียงคุยขรม และเรียกเธอออกไปว่า กลับมาเถอะลูกพ่อ ดวงใจของแม่เจ้าเต็มไปด้วยความรัก ไม่มีใครขัดข้องหรอก หากหนูจะแอบมาจูบแม่สักครั้ง 34 มะลิกอบแรก มะลิเอ๋ยมะลิขาวผ่อง ดูเหมือนฉันยังจำได้ดี ถึงวันแรกที่กอบมะลิไว้เต็มฝ่ามือ มะลิซึ่งบริสุทธิ์ ฉันรักแสงตะวันท้องฟ้า และผืนแผ่นดินเขียวขจี ฉันได้ยินเสียงกระซิบของแม่น้ำ แว่วผ่านความมืดยามเที่ยงคืน ตะวันตกดินแห่งฤดูใบไม้ร่วง ปรากฏให้เห็นตรงทางโค้ง ท่ามกลางแผ่นดินรกร้าง เสมือนเจ้าสาวผู้เผยผ้าคลุมหน้าออกต้อนรับคนรัก กระนั้นก็ตาม ความรำลึกของฉันยังสดชื่นอยู่กับมะลิกอบแรก ในฝ่ามือเมื่อตัวเองยังเยาว์ คืนวันบันเทิงผ่านเข้ามาในชีวิต และฉันเคยหัวเราะดังๆ กับนักแสดงยามราตรีแห่งเทศกาล ตอนเช้าเมื่อฝนตก ฉันเคยขับร้องเพลงกระท่อนกระแท่นแก้รำคาญ ตกค่ำเคยสวมมาลัยดอกพิกุล ซึ่งร้อยด้วยหัตถ์แห่งความรักอันลึกซึ้ง กระนั้นก็ตาม ดวงใจยังไหวสะท้านกับความหวาน แห่งห้วงรำลึกถึงมะลิกอบแรกในฝ่ามือ เมื่อตัวเองยังเยาว์ 35 ไซย้อย โอ้ไซย้อย ซึ่งมียอดพรุงพรังยืนอยู่บนขอบสระ จำเด็กคนหนึ่งได้ไหม เด็กที่เหมือนฝูงนกอาศัยทำรังตามกิ่งก้านของเจ้า แล้วก็พากันจากไปหมด จำไม่ได้หรือว่า เขาเคยนั่งอยู่ที่ข้างหน้าต่าง พิศวงถึงรากอันสลับซับซ้อนของเจ้า ซึ่งชอนชัยลงสู่ใต้พื้นดิน พวกผู้หญิงนำภาชนะมาตักน้ำในสระ เงาสีดำขนาดมหึมาของเจ้าทอดลงเหนือผิวน้ำ และบิดประดุจความหลับที่ต่อสู้เพื่อจะตื่นขึ้น แสงแดดเริงเล่นบนระลอก คล้ายกระสวยอันเล็กๆ ที่สอดผสานทอฝ้ายกลายทอง เป็ดสองตัวว่ายเวียนอยู่เหนือเงาของมันเอง แถวแถวขอบสระซึ่งปรกด้วยต้นอ้อ เด็กคนนั้นจะนั่งเงียบและครุ่นคิด เขาใฝ่ฝันที่จะเป็นสายลม และพัดผ่านกิ่งก้าน เสียงเกรียวกราวของเจ้า อยากเป็นเงาซึ่งขยายออกไปเหนือน้ำตามตะวันคล้อย เป็นนกจับอยู่บนกิ่งสูงสุด และลอยล่องเหมือนเป็ดในระหว่างต้นอ้อและเงาครึ้ม 36 ประสาทพร จงประสาทพรแด่ดวงใจน้อยๆ แด่ดวงวิญญาณอันใสสะอาดนี้ด้วย เนื่องแต่เหตุที่ว่า เขาได้น้อมเอาจุมพิตแห่งสวรรค์ มากำนันแก่ผืนพิภพของเรา เขารักแสงแดดและใบหน้าของผู้เป็นแม่ เขาไม่รังเกียจผงธุลี ไม่ยินดีต่อการขุดค้นหาทอง จงโอบเขาแนบกับอกท่าน แล้วเอ่ยประสาทพรให้ด้วย เขาได้เดินทางมาสู่แผ่นดินร้อยแพร่งนี้แล้ว ฉันไม่รู้ว่าเขาเจาะจงเลือกท่านอย่างไรจากฝูงชน เขาเดินมาถึงประตู ตรงเข้าจับมือแล้วถามเส้นทางที่จะสัญจรต่อไป เขาจะติดตามท่าน หัวเราะพลางคุยพลาง และไม่พะวงสงสัยสิ่งใดเลย โปรดรักษาความเชื่อถือของเขาให้ดี จงนำทางและประสาทพรให้เขาด้วย วางมือลงบนศีรษะของเขาสิ และจงอธิษฐานว่าแม้คลื่นใต้น้ำจะแรง แต่ขอให้กระแสลมเบื้องบนพัดพาใบเรือของเขา แล่นเข้าสู่เวิ้งว้างอันสงบ อย่าลืมเขาเสียในยามที่ท่านรีบร้อน ปล่อยให้เขาผ่านเข้ามาในดวงใจ และประสาทพรให้เขาด้วย 37 ของขวัญ พ่อจะมอบของให้สิ่งหนึ่ง ลูกเอ๋ย เพราะเรากำลังล่องลอยอยู่ในกระแสธารแห่งโลก ชีวิตเราจะแยกจากกันและความรักก็จะถูกลืม แต่พ่อไม่โง่เขลาถึงกับหลงคิดว่า สามารถซื้อดวงใจลูกได้ด้วยของขวัญหรอกนะ ชีวิตลูกยังยาว หนทางซึ่งต้องดำเนินต่อไปนั้นยาวนัก ลูกดื่มความรักที่เรานำมาให้รวดเดียว แล้วหันหลังกลับวิ่งผละจากเราไปโดยพลัน ลูกมีเรื่องจะเล่นและเพื่อนฝูงอีกมากมาย มันจะเป็นอะไรเชียวหากลูกไม่มีเวลา หรือความคิดสำหรับเรา แน่นอน เรามีเวลาเหลือเฟือในยามชรา ที่จะนั่งทบทวนวันซึ่งผ่านมา และที่จะถนอมสิ่งซึ่งหลุดจากมือไปแล้ว ให้คงอยู่เฉพาะภายในดวงใจ สายน้ำไหลพลั่งไปกับเสียงเพลง โถมปะทะเครื่องกีดขวางนานา แต่ขุนเขายังคงอยู่ณที่เดิม และจดจำรำลึกถึงสายน้ำด้วยความรักตลอดไป 38 เพลงของพ่อ เพลงบทนี้ของพ่อจะกังวานรอบๆตัวเจ้า คล้ายกับอ้อมแขนแห่งความรัก เพลงบทนี้ของพ่อจะสัมผัสหน้าผากเจ้า เสมอด้วยจุมพิตแห่งพรชัย เมื่อเจ้าอยู่ตามลำพัง มันจะเคียงข้างและกระซิบกระซาบริมหู แต่เมื่อเจ้าอยู่ในกลุ่มคน มันจะเฝ้าอยู่เพียงห่างๆ เพลงของพ่อจะเป็นเสมือนปีกทั้งสองแห่งความฝันของเจ้า จะนำดวงใจของเจ้าล่องลิ่วไปสู่แดนซึ่งไม่มีผู้ใดรู้จัก มันจะเป็นเสมือนดาวแสนซื่อเหนือศีรษะ เมื่อรัตติกาลแผ่คลุมมรรคาของเจ้า เพลงของพ่อจะสถิตในเนตรเจ้า และนำทัศนะของเจ้าเจาะเข้าสู่แกนกลางแห่งสรรพสิ่ง และเมื่อเสียงของพ่อแผ่วหาย เพลงของพ่อจะเจรจาในหัวใจที่มีเลือดเนื้อของเจ้าตลอดไป 39 เยาวเทพ พวกเขาเอ็ดอึงและฟาดฟันกันโกลาหล เต็มไปด้วยความสงสัยและสิ้นหวัง วิวาทกันโดยไม่ว่างเว้น ขอให้ชีวิตของเจ้าจงปรากฏประหนึ่งเปลวประทีปเถิด อ้ายหนูเอ๋ย อย่าวูบวาบหวั่นไหว จงบริสุทธิ์และน้อมนำพวกเขาไปสู่ความสงบ พวกเขาทั้งโลภทั้งริษยา ถ้อยคำเล่าก็เสมือนกับมีดกระหายเลือด ซึ่งซ่อนไว้อย่างมิดชิด ออกไปยืนท่ามกลางหัวใจทมิฬของพวกเขา อ้ายหนู จงทอดสายตาซื่อๆไปยังพวกเขา เฉกเช่นความสงบยามสายยัน ให้อภัยต่อความวุ่นวายแห่งทิวา เยี่ยมหน้าให้เขายน อ้ายหนูเอ๋ย เพื่อว่าพวกเขาจะได้ซึมซาบในความหมายแห่งสรรพสิ่ง จงทำตัวให้พวกเขารัก เพื่อว่าพวกเขาจะได้รู้จักรักใคร่ซึ่งกันและกันบ้าง มาสิ มาสถิตในทรวงแห่งความไม่รู้สิ้น จงแย้มและเผยอดวงใจ เช่นผกาขยายกลีบเมื่อดวงตะวันขึ้น และจงค้อมศีรษะเมื่อดวงตะวันตก เพื่อสดุดีกาลเวลาซึ่งล่วงไป 40 การต่อรองครั้งสุดท้าย เชิญจ้า เชิญมาจ้างฉันทำงาน ฉันร้องตะโกน ขณะเดินไปตามทางซึ่งปูลาดด้วยแผ่นหินในเวลาเช้า ราชาเสด็จมาในราชรถ พร้อมด้วยพระแสงดาบในอุ้งหัตถ์ พระองค์จับมือฉันตรัสว่า ข้าจะจ้างเจ้าด้วยเดชานุภาพของข้า แต่เดชานุภาพนั้นเป็นสิ่งไร้ค่า และพระองค์ก็เคลื่อนราชรถจากไป ท่ามกลางความร้อนระอุยามเที่ยง บ้านเรือนซึ่งเรียงรายอยู่ทั่วไปต่างปิดประตูเงียบ ฉันเตร่ไปตามซอยคดโค้ง ชายชราคนหนึ่งออกมาจากบ้านพร้อมด้วยถุงทอง เขาคิดแล้วพูดว่า ฉันจะจ้างแกด้วยเงิน เขายังน้ำหนักเหรียญทีละอัน แต่ฉันเดินผ่านมาเสีย ใกล้ค่ำพุ่มรั้วของสวนมีดอกไม้แทรกอยู่พราว สาวสวยคนหนึ่งออกมาและพูดว่า ฉันจะจ้างคุณด้วยรอยยิ้ม ยิ้มของเธอเจือนและจางลงเป็นหยาดน้ำตา แล้วเธอกลับเข้าไปตามลำพังในความมืด ดวงตะวันส่องแสงจ้าบนพื้นทราย และเกลียวคลื่นก็โหมกระหน่ำ เด็กคนหนึ่งกำลังเล่นสนุกกับเปลือกหอย เขาเงยหน้าขึ้นและดูเหมือนรู้จักฉันด้วย เขาพูดว่า ผมจะจ้างเปล่าๆ การต่อรองอันเกิดจากการเล่นสนุกของเด็ก ได้ปลดปล่อยฉันให้เป็นคนอิสระ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จบบริบูรณ์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Morkzaa Audio ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ